อยู่ริมพอดีว่าอยู่ริมมันก็มีพื้นที่ว่างกันเลย
เออ
จัด
โอ้หลุยหมดเนาะค่ะเออเล็ก
กงหรอก อ่าอันนั้นน่าช่วยกินไม้เดี๋ยวผมไปยืนตาตรงนั้นมันบังคับให้ไปโต๊ะตาไปยืนตรงนั้น
อืมสวยงาม
อันนี้อันนี้จะเป็นแฟนซีทั้งหมดปีที่นี้ต้นมาแต่ถ้าว่าไส้แข้งจะส่งไปที่บ้านหอตา
อ๋อตีไหนล่ะเนาะ
ที่นาพุทธกับ
อ๋อเยอะไหมคะเนาะ
หรือว่าที่ว่าคอครับ
อ๋อ
ตัวเมียตัวเล็กกว่าตัว
อ่าส่วนใหญ่เลยล้างมันไปยืมมันจะเอาไปเกาะเลยนะ
นี่ในกรงที่เจ้ามันเป็นขูอะ
ครับอันนั้นกงส้มลูกอันกงส้มอีกกงหนึ่ง
แต่นี่เวลาจับ จับส้มจับเสือ
แยกแยกเป็นโคโฟเมียครับอ๋อมันโมลูกใช้ใช้ในกรงในไร่ไฮก็ได้ดิมันฝักอยู่ซ่องแม่
อ๋อ อ๋อมันฝักอยู่ใช่ไหมได้
ครับฝักแต่เลยนะมันถึงวันนี้มันเป็นลูกซอง
แพงเหมือนกันเนาะนกเนาะ
ครับนอนกันโลซ้ำลอยเรือกันนี่
นุ่ม
อันนี้จะเป็นขอบ
มันตัวปูเลย
หนังป้าว่า
ค่ะมันหนอกเข้าอ่ะเนี่ยนะ
เหมือนกันปี
หนอกเข้าหนอกเข้าไปมันล็อกแค่ไหน
มองต่อไปคือจะเปิดเซรีเรียนเหมือนว่าพอตัวไหนใช้การไม่ได้เขาก็ปล่อยเขาเรียนกันเลยดิเขาก็ปล่อยเงาวายตัวไหนไม่เก่งเราก็ปล่อย
อืมแต่ถ้าบอกว่าเป็นมะนาวกินเป็นไหมอะ
พวกนี้มันค่อยๆปรับตัวพี่จริงๆปล่อยอย่างนี้มันไปรวมตัวในหมู่บ้านในหมู่บ้านก็ไม่ใครกล้าไปยุ่งกันนึงอะบางคนเขาก็ให้อาหารอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
มันไม่ได้ไปไหนมัน
อืมมาจนกันนะคะเจ็บลูกตัวเดียว
มันไม่ชอบไม่ชอบจริงเลยวะ
เดี๋ยวไม่เป็น
ครับ
เดี๋ยวตายจนนั้น
ไอ้พวกมันนี้ใจรัก
ละล้านบ้าวอะไรเรียงอยู่ตรงดัง
อ๋อเลี้ยงอยู่ไล่ตัวไม่เป็น
หลายตัวแม่ก็ยิงเลย
นั่นแหละสามสามหน่วยใครหลอบมีสามหน่วยครับ
เดี๋ยวเลย
ทำแบบนี้มันจะดูแลง่ายว่าครับ
อ๋อนี่มันมันมันต้องโยกขู่แม่กับลูกก็ผัวกับแม่เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับพี่
อืม
เนี่ยปีนึงได้เป็นสิบ
อันนั้น
เปลือกด้วยครับพี่อันนี้มันเป็นโอ้ซ่องตัวโชคดีตัวมาซ่องตัวมันลูกอีเล่มเนี่ย
ชอบเลย ชอบเลยแรกมันต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเคยสร้างน้อยแต่ว่าอ่าน่าจะซ่องเลยพี่กันนะ
อืม กำลังไม่ไม่ต้องดิกเทียบ้างจะแตกไป
กลวยนอนอาหารหลักๆเลยครับ
อ๋อโกยนอนอ่าน
มะละกออ่าโมผลไม้ส่วนใหญ่มันกินได้ครับ
ค่ะ
ผลไม้กินได้เกือบทุกชนิดแหละ
เออไม่น้องมัน
ครับแต่ว่าเท่าดัง มันจะมันค่อนข้างน้อยยังยังมีปริมาณน้อยครับ
นี่มัน นี่มัน อ๋อ ติดไว้ในเหรอ
ครับลูกอะไรครับข้างใน มันจะตรงรังส่วนใหญ่
อ๋อ อ๋อ ติดไว้ข้างในนี่นะ
ครับลูกไอ้ของน้องกอยมาก้อยวันชัยอ่าต้องสร้างจบแล้วก็จะดูดี
ใจมันจอบอะปากอะ
อันมันอ๋ออันนี้มันออฟกัน ราคานี้มันออฟ
มันก็คงจะอึดอัดเหมือนกันนะต้องอาบน้ำอาบไรต้องฉีดน้ำ
ครับมันก็เลยน้ำเลยก็คือเรามีเขาจะอาบตลอดทั้งลานครับ
ต้องคาด อืม
ถึงเวลาช่วงบ่ายเวลาเขานั่นก็เขาจะเล่นน้ำในในในถ้วยน้ำ
อืม
นกแข่งนกครู
นี่นี่ก็อย่าอันนี้ไปแข้งได้แล้วอะไรหรอ?